ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิด
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน เพื่อขอเลื่อนมีวิทยฐานะชำนาญการ ผู้รับการประเมิน นางสาวทัศนี นิจพันธ์ ตำแหน่งครูคศ1กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ โรงเรียนหนองข่าป่าหวาย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ด้านการทำงาน นางสาวทัศนี นิจพันธ์ ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบบทเรียนที่มีความหลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น รวมทั้งได้รับการพัฒนาครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน ร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และยังได้มีการบริหารจัดการชั้นเรียนในรูปแบบ 5 ส ส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์
คนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
ด้านการพัฒนาตนเอง นางสาวทัศนี นิจพันธ์ ยังมีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา โดยได้เข้าร่วมประชุมอบรมอย่างต่อเนื่อง และปฏิบัติงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง
อย่าสิไหลถมถิ่มมูลมั่งแต่ครั้งเก่า อย่าสิลืมฮีตเข้าคนเฒ่าเพิ่นสั่งสอน หลอนว่ากลายภายหน้าคะนิ่งหาสิได้จม กายไปไสบ่หมุ่มสิคืนเข้าเก่าเดิม ให้ซอยเสริมเติมแต้มแนมหามาคืนครอบ แปงระบอบแบบเบื้องให้เฮืองล้ำอย่าต่ำถอย
คัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วย